อีกเรื่องหนึ่งที่ลำพูนคุณผู้ชมโอ้โหอันนี้ช็อกเลยนะฮะ
อืม
มีกรณีที่พระรูปหนึ่งเนี่ยโดนทักแชทมาผ่านทาง Facebook นะฮะ คืออันนี้เนี่ยตอนแรกก็ทักมาของานทำก็นึกว่าอ๋ออยากได้งานทำทักพระท่านมาทักไปทักมาสักพักขอเงินแล้วไม่ได้ของานทำอย่างเดียวขอเงินเสร็จปุ๊บ
ครับ
ไม่พอส่งคลิปลามกมาให้พระเฉยเลยฮะ
เออ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยแลกกับการที่ ให้พระท่านซื้อบริการทางเพศกลุ่มสาวสองและชายรักชายได้ไหม
อืม
นะครับเขาจะได้เอาเงินมาไงคือยื่นข้อเสนอขายบริการให้พระเฉยเลยพระท่านก็ปฏิเสธปรากฏว่าพอปฏิเสธปุ๊บฝ่ายกลุ่มนี้ไม่พอใจข่มขู่พระบอกว่า เอาเงินมาเลยนะ 20,000 ถ้าพระไม่ส่งเงิน 20,000 มาเดี๋ยวจะเอาแชทที่คุยกับพระเนี่ยไปแฉบนโซเชียลไปแฉสื่อมวลชนรู้ว่าพระท่านคุยอะไรบ้าง
อืม
พระท่านแบบโอ้โหอะไรกันเนี่ยสุดท้ายพระท่านก็มีสตินะฮะซ้อนแผน
เออ
บอกโอเคเดี๋ยวจะเอาเงินมาให้นัดเจอกันเรียบร้อยแล้วให้ชาวบ้านตำรวจมาล้อมจับกลุ่มนี้ลองดูจังหวะล้อมจับฮะ
ไม่เป็นไร อะไรวะพี่เลยบอก
นี่เขาเรียกล่อซื้อ
อืม
นะฮะแผนซ้อนแผนนะครับสภ.บ้านโฮ่งและชาวบ้านห้วยน้ำดิบที่อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนฮะ
คืออันเนี้ยเหมือนสาวสองเขาจะล่อซื้อพระ
ใช่
แล้วพระก็เลยล่อซื้อสาวสองกลับไปอีกทีหนึ่ง
ล่อซื้อกลับ ใช่โอ้โหนี่ว่างามหน้าเลยนะฮะเข้าไปค้นนะทั้งรถเก๋งที่ขับมานะครับไปจับกุมนายชานรงค์อายุ 23 ปีเป็นชาวอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนแล้วก็เพื่อนสาวสองอีกคนหนึ่งกลางดึกคืนวันที่ 20 กุมภาพันธ์หลังจากทั้งคู่เนี่ยพบว่ามีพฤติกรรมพยายามแบล็กเมลรีดทรัพย์พระครูวินัยธรรมวัฒน์วันใหม่อายุ 33 ปีเป็นพระวิญญาธิการของจังหวัดลำพูนนะฮะ ซึ่ง หรือบางคนก็เรียกตำรวจพระ
อืม
สายวิปัสสนาเจ้าวาดอารามดง30,000ตำบลบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนนะฮะ ปรากฏว่าพอตำรวจไปควบคุมตัวทั้งคู่ปฏิเสธนะฮะก็เลยต้องเชิญไปโรงพักบ้านโฮ่งทางด้านของพระครูวินัยธรรมวัฒน์ท่านเล่าบอกว่า 19 กุมภาพันธ์เนี่ยมีชายหนุ่มคนหนึ่งทักแชทผ่านทาง Facebook เข้ามาตอนแรกถามว่า จะขอสมัครงานร้านวัสดุก่อสร้างของโยมพ่อหน่อยจากนั้นก็เล่าเรื่องตัวเองว่าตอนนี้อยู่กับยายเช่าบ้านอยู่ที่อำเภอป่าซางเดือดร้อนมากไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน เสนอถึงขั้นให้พระครูร่วมหลับนอนกับเขาได้ไหมคิดค่าบริการเนี่ย 40,000 บาท แต่พระครูปฏิเสธแต่ปรากฏชายคนนี้ก็ไม่หยุดยังแชทมาอีกคราวนี้อ้างว่าเดือดร้อนจริงๆขอเงิน 6,000 พระครูบอกไม่มีเงินเดือดร้อนจริงๆเดี๋ยวช่วยได้แค่ 2,000 บาทที่เหลือไปหาเอาเองช่วยได้เท่านี้
โอ้ ก็ยังใจดีให้ตังค์นะ
แต่ปรากฏชายคนนี้อยู่ๆฮะส่งคลิปอนาจารภาพลามกมาให้พระอาจารย์หลายภาพ บอกว่าส่งมาให้เนี่ยเป็นการตอบแทนบุญคุณ คุณอะไรก็ไม่รู้
ที่ให้เงินมานะ
ทีนี้ก็บอกว่ายังต้องการเงินอีกฮะ เรียกเงินอีก 20,000 บาทโอนเข้าบัญชีหน่อยได้ไหมถ้าไม่ให้นี่นะเดี๋ยวจะเอาแชทเนี่ยมีภาพลามกด้วยนะคุยกันเนี่ยมีคลิปด้วยนะเดี๋ยวจะเอาไปเผยแพร่ทางโลกโซเชียลส่งให้สื่อให้หมดขู่เลยฮะ
อืม
ขู่พระครูเลยพระครูบอกเอ้ยอย่างนี้ไม่ได้และวางแผนและบอกทางนั้นไปว่าโอเคเดี๋ยวขอเวลาหาเงินแป๊บหนึ่งนะสุดท้ายก็นัดหมายให้มารับเงินตรงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะแล้วก็เรียกตำรวจมาจับฮะ
มีกลุ่มหนึ่งที่ คาดว่าจะมีพฤติการแบบนี้ครับเข้ามาทักมา เพื่อหางานทำ ครับก็เลยเสนอว่าถนัดงานทางด้านไหน เพราะว่า ครอบครัวอาตมาเนาะที่บ้านทำเกี่ยวกับการก่อสร้างก็เลยบอกกับเขาว่าถ้าถนัดงานทางด้านตรงไหนเอกสารหรืองานส่วนใดสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้แต่เขาบอกว่าอยากใช้เงินด่วน จะมีวิธีการไหนช่วยเขาได้บ้าง ช่วยเขาได้บ้างเขาก็เลย เสนอตัว เพื่อที่จะร่วมหลับนอนโดยการขอแลกเงินจำนวน 6,000 บาท อาตมาก็เลยปฏิเสธไป แล้วก็เลยได้ เตรียมการและปรึกษากับพระผู้ใหญ่รายงานกับพระผู้ใหญ่ ไปว่ามีขบวนการนี้กลุ่มแก๊งนี้ได้ติดต่อเข้ามาอีกแล้วซึ่งอาตมาทำงานทางด้านวิญญาธิการเนี่ยและมีการขจัดขบวนการเหล่านี้ไปในระยะหนึ่ง
นี่พระครูท่านบอกว่าหลังจากรู้ว่ากำลังโดนแบล็กเมลเนี่ยตอนแรกเอาเรื่องไปปรึกษากับรองเจ้าคณะจังหวัดลำพูนปรึกษาแม้กระทั่งรองผู้กำกับสภ.บ้านโฮ่งนะปรึกษาผู้ใหญ่บ้านห้วยน้ำดิบปรึกษาชาวบ้านเลยบอกว่าเอ้เราจะทำยังไงกันดีก็มีการเสนอกันวางแผนไหมเพื่อจับกุมนะฮะจากนั้นก็นัดแนะไปรับเงินที่วัดเพื่อจะเอาเงิน 20,000 บาทนะฮะตอนแรกเนี่ยถึงขั้นเอาเงินแล้วด้วยนะฮะ
ครับ
เอาเงินไปถ่ายเอกสารก่อนตอนแรกอ่ะเอาเงินที่จะให้เนี่ยไปถ่ายเอกสารก่อนนะเพื่อเป็นหลักฐานมัดตัวนะครับจนกระทั่งกลางดึกของวันที่ 20 กุมภาพันธ์ชายดังกล่าวเนี่ยก็มาจริงๆฮะก็มารับเงิน 20,000 บาทที่อารามดง 30,000 ตำรวจก็ซุ่มรออยู่แล้วนะครับชายคนนี้ขับมาสด้า 2 สีขาวมานะฮะคนขับเนี่ยก็คือนายชาญณรงค์ตอนแรกเปิดกระจก เพื่อบอกว่าให้พระครูส่งเงินมาให้ หลังจากนั้นก็ดึงเงินไปจริงๆ จังหวะนั้นพอดึงเงินไปปุ๊บส่งสัญญาณให้เจ้าหน้าที่เลยฮะชาญณรงค์บอกเฮ้ยเหมือนไหวตัวทันแล้วรู้แล้วว่ามีเจ้าหน้าที่ซุ่มอยู่มีจังหวะที่พยายามขับรถพุ่งชนพระด้วยนะฮะแต่โชคดีท่านเบี่ยงหลบทันตำรวจก็เลยพยายามสกัดปิดหัวปิดท้ายทำให้หนีไม่ได้ แล้วก็พยายามโยนหลักฐานทิ้งด้วยนะฮะก็คือเงิน 20,000 น่ะ
อืม
ที่เขาซีล็อกเป็นหลักฐานไว้แล้วเนี่ย โยนทิ้งเหมือนโยนยาทิ้งเลยเนี่ยนะโยนนอกรถเนี่ยนะฮะหลังเกิดเหตุก็ได้มีรถ Honda Civic สีเทาขับเข้ามาอีกคันหนึ่ง อ้างว่าเป็นลูกตำรวจ
อา
ขอให้ปล่อยตัวสองคนนี้เดี๋ยวนี้ หากไม่ปล่อยเดี๋ยวจะเล่นงานพระครูวินัยธรรมวัฒน์เพราะเคยเด้งพระมาได้แล้วหลายรายโอ้โหนี่กล้ามาก
ใช่
ตำรวจก็อยู่ตรงนั้นชาวบ้านก็อยู่ตรงนั้นไม่มีใครยอมฮะ
นี่ ขนาดจับได้แล้วนะ
แล้วอยู่ดีๆคุณเป็นใครมาอ้างว่าเป็นลูกตำรวจสุดท้ายเนี่ยฮะก็ไม่ยอม ก็มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองเนี่ยดำเนินคดีให้ถึงที่สุดต่อไป
เห็นพระครูธรรมวัฒน์เนี่ยท่านบอกว่าประมาณสัก2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ท่านเคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้เลยนะ บอกว่ามีประเภท2 คนหญิงสาวคนหนึ่ง มาหาพระครูที่วัด เสนอขายบริการทางเพศ10,000บอกท่านจะแบบกับสาวสองก็ได้นะหรือผู้หญิงก็ได้นะ10,000เดียว พระครูจะล่อซื้อตั้งแต่2 อาทิตย์ที่แล้ว เตรียมเงินนัดแนะแล้วพอยื่นเงินเสร็จปรากฏ ฝ่ายที่มา สกัดจับมาไม่ทัน ทำให้กลุ่มเนี้ยมันหนีไปได้ และต่อมาผู้ปกครอง มาติดต่อพระบอกขออย่าเอาเรื่องเลยเป็นได้แค่เยาวชน ก็เห็นบอกมีติดต่อคืนเงินมานี่มาเจออีกแล้ว
คราวนี้เรียบร้อย
โหแสดงว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันมีแก๊งอย่างนี้เยอะนะพยายามจะตบทรัพย์พยายามจะแบล็กเมลพระ
สำเร็จ กับพระเลยด้วยนะ
ถูกต้องฮะ
โอ้โห